ตัวดิฉันคือมหาราณีใหญ่ อยู่ในดงพญาไฟห่างไกลลับตา มีเสือช้างเป็นทหารบริวารมากหนักหนาอยู่เดียวเปลี่ยวอุราพาให้กลุ้มใจ จะทำยังไงไอ้จะทำยังไงถึงจะได้คู่เชย
ข้าขอใหม่ ข้าขอใหม่
นี่ คิดถึงแม่ใช่ไหม
อืม คิดถึง
เราเข้าใจนะ แล้วเราก็จะไม่บอกเจ้าว่าอย่าเศร้านะ แต่เราจะอยู่ข้างๆเป็นเพื่อนเจ้า ร่วมเดินทางไปกับเจ้า และเราก็จะไปปราบเจ้าอสูรนั้นด้วยกัน
ขอบใจนะ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแล้ว
ข้าบอกแล้วไงอย่าใช้พลังยักษ์โกงกันนี่หว่า
เฮ้ยนี่ก็ข้าเป็นยักษ์นี่
เนาะ คุยอะไรกันอยู่เหรอ นั่งพอดีเลย เว้นไว้ให้พี่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยากจะเชื่อ
ทำไมถึงนั่งห่างข้าแบบนี้ล่ะ
โอ๊ย เบียดมาทำไมเนี่ย
มานั่งทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยขอข้านั่งด้วยก่อน
โอ๊ย แน่นไปแล้ว
เฮ้ยข้าขอนั่งด้วยคนนะ
แบบนี้ก็อบอุ่นดีนะ
เฮ้ยเขาไม่แก้มือกับเจ้าหรอกต้องสู้ข้าเจ้าก็แพ้ข้าอยู่ดีนั่นแหละเอออย่ามาอ้อนล้อข้าให้ยาก ดูตัวเจ้าสิเฮ้ยเฮ้ย
ใครยกรูปปั้นทองคำได้จะยกพระธิดาให้งั้นเหรอ ไร้สาระ
พระธิดาระงับเนตรทรงต้องคำสาปซึ่งมีลักษณะเป็นนางกาลกินีชายใดเข้าใกล้เกินหนึ่งวันผู้นั้นจักต้องถึงฆาตพระเจ้าค่ะ
หน้าขันจะตายคนอะไรจะโชคร้ายได้ขนาดนี้ตาบอดยังไม่พอยังต้องคำสาปอีก
ตาล ตาล
เกิดอะไรขึ้นน่ะ เขากำลังทำอะไรกันหรอ
สร้างรูปปั้นทองคำเพคะ เราให้ใครสักคนมายกมันได้และทำให้พระธิดาหลุดพ้นจากคำสาป
แล้วถ้ายกไม่ขึ้นล่ะ
พวกคนจะค่อยๆทยอยตายกันไปทีละคนแล้วหมู่บ้านก็จะล่มสลาย
เขาเบื่อเวลาที่ต้องอยู่กับเจ้าเพราะว่าเจ้ามันน่ารังเกียจและอัปลักษณ์ไง
จำปา จำปาจ๊ะ หลับแล้วสินะ เราขอโทษนะจำปา ที่นี่ไม่มีเรา คงจะดีกว่านี้
ระงับเนตร มันถูกต้องแล้วระงับเนตร หางนี่ ระงับเนตร หากชีวิตของเราจะต้องทำให้ใครสักคนต้องตาย เราจะขอเป็นคนตายเอง
เอ็งเห็นศาลนี่หรือยัง ใครมันจะไปมีกำลังยกรูปปั้นเท่าต้นไม้ได้วะ ข้าว่ามันแปลกๆนะ
เฮ้ย เอ็งอย่าพูดแบบนี้นะเว้ย เขาบอกต่อๆกันมาว่าพระธิดาของพวกเราต้องคำสาป
เฮ้ยจริงเหรอวะแบบนี้มันก็เสี่ยงสิ
จะไปไหนกันจ๊ะ
เฮ้ยยักษ์ เฮ้ย
เนื้อนี่ไม่อร่อย ข้ายกให้ มีเรื่องน่าสนใจซะแล้วสิ <laughs>
มีอันใดหรือพระเจ้าค่ะ
ข้ากำลังจะได้เมียเป็นพระธิดาแห่งเมืองโกไสนั่นสิ <laughs> ตอนนี้ข้าคือ ท้าวกาสัน อย่าพากันหลุดล่ะ
เจ้าเป็นใคร
ใจเย็นๆสิ อย่าเพิ่งฆ่ากัน
น้องมณีแดง มณีแดง แล้วมณีฉายอยู่ไหนอะ มณีฉาย อ๋อก็ก็นี่ไง
เจ้าพี่ มาคุยกันก่อน เดี๋ยวมานะจ๊ะ
เจ้าพี่ น้องไม่อยากให้ขันแก้วเห็นน้องเป็นตัวประหลาด ช่วยเนียนต่อให้น้องทีนะเพคะ
นี่พวกเจ้าเป็นคนรักกันเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
เฮ้ย เจ้าพี่ อย่าตอบมั่วๆสิเพคะ เพื่อนกันเฉยๆน่ะ
แล้ว มณีฉายล่ะมณีฉายอยู่ไหน
อ๋อ มณีฉายก็ ลอยอยู่ในอากาศน่ะไม่ได้หายไปไหนหรอก
ฮะ
เจ้าพี่ บอกอย่างนั้นได้ไงเราแล้วมันไม่ดูประหลาดกว่าเดิมหรอเพคะ
แล้วจะให้พี่พูดว่าอะไรล่ะ
อะไรก็ได้แต่น้องไม่อยากเป็นตัวประหลาดอะ
แบบนี้แหละดีแล้วเชื่อพี่เป็นนางฟ้าสวยๆเลย
สรุปมันยังไงเนี่ย
อ๋อ เออก็ประมาณว่ามณีฉายเห็นเราแต่ไม่ปรากฏตัวน่ะ ลอยไปลอยมาเหมือนนางฟ้าสวยๆเลย
<laughs> เจ้าพี่ศรีวิชัยพูดอะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่ามณีฉายปลอดภัยดีจ้ะ ตอนนี้เรารีบเดินทางกันก่อนดีกว่า เออ เราชื่อมณีแดงนะเป็นเพื่อนกับเจ้าพี่ศรีวิชัยแล้วก็มณีฉายจ้ะ
มณีแดง ยินดีที่ได้รู้จักนะ แล้วนี่พวกเจ้าหิวกันไหม เดี๋ยวข้าไปหาอะไรมาให้กิน
จ้ะ
วาลิน อย่าเพิ่งให้ตุ๊กตุนออกมานะ
ตามคำบัญชานายท่าน
อะไรอะสั่งอะไรข้าเหมือนได้ยินเสียงพ่อเทพบุตรสุดที่รักของข้าเรียกข้าใช่ไหมจ๊ะที่รักอ่ะเอ๊
เฮ้ยก็เขาบอกว่าไม่ให้ออกเจ้าไม่ได้ยินหรือไง
ใครน่ะ
อ่ะเอ๊ะเฮ้ยเจ้ายักษ์วารินนี่แกกล้าเสกกรงมาขังฉันเหรอเฮ้ย
เราถามว่าใคร
ข้าเอง ข้าชื่อลูกข้า ข้าไม่ทำร้ายเจ้าหรอกนะ
ลูกข้า นั่นชื่อคนเหรอจ๊ะ
เอ้ย ข้าชื่อขันแก้วจ้ะ
ขันแก้วงั้นเหรอ ขันแก้ว
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย เจ้าเป็นอะไร นี่ หัวเจ้ามีแผลด้วยนี่
คือ เมื่อคืนเราล้มลงแถวๆนั้น
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ย เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ เรามองไม่เห็นน่ะ
ไม่เป็นไร ข้าไม่เจ็บเลย ลุกขึ้นเถอะมาข้าช่วย
เจ้าไม่รังเกียจเราเหรอ
ทำไมต้องรังเกียจด้วยล่ะ ไม่เห็นมีอะไรให้น่ารังเกียจเลย
ก็ เราตาบอดดูน่ากลัวยิ่งนัก แล้วเราก็ต้องคำสาปอีกด้วย
แล้วเจ้าล่ะรังเกียจข้าไหม ข้ามีแม่เป็นปีศาจลิงนะ
ฮะ ไม่จ้ะ
งั้นพวกเราก็เหมือนกัน เออนี่เจ้าหลงทางมาเหรอ
จะว่าใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่จ้ะ
แปลกฮะเออเอาเถอะ มากับข้าสิ ค่อยๆเดินนะ
น้องคิดว่าอัญมณีของน้องถูกซ่อนอยู่ในภูเขาไฟงั้นเหรอ
เพคะ
แล้ว มันจะเป็นยังไงถ้าเราได้อัญมณีนั่นมา
เราจะต้องรวบรวมให้ครบทั้งเก้าดวง ถึงจะกลับมามีสมดุลอีกครั้ง
แบบนี้มันยากมากเลยนะ พี่สงสารนพเก้าเหลือเกิน คงจะช้ำใจมาก
ใช่เพคะ แต่เวลาอยู่กับขันแก้วนพเก้าจะสามารถควบคุมตัวเองได้
แต่ก็ควบคุมไม่ได้อยู่ดี ว่าร่างอัญมณีไหนจะถูกปรากฏออกมาในช่วงเวลานั้น เหมือนกับตอนนี้ที่เป็นเจ้า
ใช่เพคะ แล้วก็ภาวนาขอให้อย่ามีใครไปชิงมันมาก่อน
ทำไมล่ะ
หากคนคนนั้นฆ่าพวกเราและชิงอัญมณีไปได้ เขาจะได้พวกเราไปครอง และนพเก้าจะสูญเสียพวกเราตลอดกาล
ฮะ ผมว่าปีศาจนั่นจะยังไม่รู้วิธีนะ
เพคะ ขอให้เป็นแบบนั้น ขอให้พวกเรากลับมารวมตัวกันเหมือนเดิม และขอให้ไม่มีใครคนใดคนหนึ่ง ต้องตาย
แหม ไหนว่าไม่ใช่คนรักกันไง
เออ ไม่ใช่จ้ะ เออ <coughs> แล้วนั่นเจ้าพาใครมาน่ะ
นี่พระธิดาระงับเนตร นางเป็นพระธิดาจากเมืองโกไสข้าว่าจะไปส่งนางที่เมืองอยู่อะ
ฮะ ไม่ไป เราก็บอกเจ้าไปแล้วไงว่าเราไม่กลับ เราหนีมาได้แล้ว จะให้เรากลับไปทำไมอีก
นี่พระธิดา อย่าทำแบบนั้นเลย พ่อแม่เป็นห่วงหมดแล้วมั้งเนี่ย
เมืองโกไส นี่ เจ้าเป็นพี่น้องกับชื่อนรมงั้นเหรอ
เพคะ ท่านคือ
เราศรีวิชัย
เสด็จพี่ศรีวิชัย นี่พระโอรสจริงๆเหรอเพคะ ในที่สุดก็ได้เจอกันสักที น้องเคยได้ยินแต่นามของพระองค์ เหตุใดจึงปฏิเสธท่านพี่ชื่อนรมล่ะเพคะ อย่าทรงทำแบบนั้นเลยนะเพคะ
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์